เดี๋ยว เขาจะเป็นมาเลเรียไหมเนี่ย
แล้วไม่นัดกันก่อนด้วย เลยเหรอ
อันนี้คือศิลปะลิเกนะคะจากพี่อิงฟ้านำมาฝากพ่อพี่น้องเนาะ
อืม
จะเป่าไหมคะ
เป่า
ให้เขาเป่าก่อน
ทำทำท่าถือก็ได้ค่ะทำท่าถือ
ให้เกียรติเครื่องบนหัวสักชิ้นหนึ่ง
ทำท่าถือก็ได้ค่ะ
โอ้ผิดทางค่ะ
อันฝั่งนี้มันเป็นฝั่งดูด
ค่ะ
อ๋อ
อันนั้นล่ะคะอีกฝั่งหนึ่งล่ะคะ
ฝั่งเป่า
ฝั่งหนึ่งฝั่งดูดฝั่งหนึ่งฝั่งเลียเขาเรียกว่าหัวนมแคน
ขอเตรียมท่าแป๊บนึง เฮ้ย
อ่ะจับไม้จับไม้จับไม้พี่เอ็นจับไม้เออจับไม้พี่อิงฟ้าหน่อย
ฉันมาทำอะไรตรงนี้
อ่ะ เออ
เอาอะไรก็เอามา
ต้องเอานะเป็นดาราต้องเอานะ
เราได้มาแล้ว
อืม
อ่ะ
สามสี่
ได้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  พี่เอ็นทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
มันหล่นฉันเลยเก็บเอา
อ่ะอ่ะเอาเราล่ะเราเรา